กับสวัสดีครับ วันนี้มาที่ด่านขุนทดอีกบ่อหนึ่งครับนี่ คนก็หลายครับนี่กำลังหว่านกันอยู่เลยครับมา นี่ครับ อันนี้ก็มีแต่สายปลาช่อนปลานิลตะเพียนครับ นี่ครับ นี่กำลังเริ่มครับกำลังเริ่มครับ นี่ กองเชียร์ นี่ กราบสวัสดีเซียนแหทุกท่านครับ นี่อยู่ที่ด่านขุนทดนะครับ วันนี้ นี่ ไม่ได้ทำหมู่บ้านเขาเลย นี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้สองบ่อครับนี่อันนี้บ่อหนึ่ง อันนี้บ่อหนึ่งอันนี้บ่อเล็กอีกบ่อหนึ่งเป็นสามบ่อนิดนึง นี่โอ้โหมุดเห็นแต่ <laughs> ไม้เยอะครับเขาบอกไม้เยอะบ่อนี่ นี่ อันนั้นก็ติดแล้ว กำลังแกะปลาตะเพียนครับ ใส่ครึ่งโลถึงคือกิโลหนึ่งครับ ตัวทมทมตะตีเลยไตรนู มือพองเนอทีมงานด้วยกันนี่แล้วนี่ นี่มาจากชัยภูมินะทีมงานนี่ เจอกันบ่อยครับ สวัสดีครับเซียนแหทุกท่านครับ บรรเจิดเขาใหญ่นะครับ โมเนอแม่เอ้ยมือนี่ เป็นไงจาน สวัสดีครับ
มันไม่ได้เหยียบขา มันบึดไหน เหยียบแล้วมันบึด
มันไม่บืดนะไอตัวนี้ถ้ามันโดนบืดแถวขาจะขาหักเลยนะ
นั่นแหละ ใส่ใหญ่ๆ
มันใหญ่ขัน
ของแท้เนี่ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว ของแท้เลยของแท้เลย
ตีน
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ รอลุ้นเจ้านี้เลยครับรอลุ้นเจ้านี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
อะไรจักแล้ว
รอลุ้นใจไหนเลย
กูเลยแล้ว
กำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้ว
อะไร
มีป่าสักพักอะไร
กำลังขึ้นแล้ว
ไม่โดน โอ้ยไม่ นี่เหรอ
นี่ครับ นี่ ไซใหญ่ครับ
ไปแล้วอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหเสื้อแดงเลยจวดดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็ยืนจ้องกันแล้วครับ นี่ครับ นะครับกำลังจะลงครับนั่นนะ ไปตรงไหนก็เจอกันบ่อยครับ เตรียมแล้วเตรียมแล้วจับแหแล้วครับ มองซ้ายมองขวาทางไหนดี มือเคยมุเคยกรอยเอาเตรียม ไปจะเมืองบองคณะเอา ลอง อยู่เลยฮะ โอ้โหจ้องนานเลยครับ ดูเจ้าอื่นครับ โอ้โหคนก็เยอะนะครับเนี่ย70ท่านครับทั้งหมดจวดเจ้านั่นโอ้โหสวยครับ นะโอ้โห
ปลาคาตาเลย
ปลาเส้น ปลาฉลาด
ยังใหญ่เมื่อกี้ที่ทำ
ดูนี่หน่อยดิเจ้านี่ มาทีหลังเนี่ย โอ้โห ใส่กิโลวะเนี่ย2 โลครึ่งอยู่ไหมเนี่ยใหญ่มากเลย เตรียมมุดเลยแล้วครับ เตรียมมุดแล้ว อ้าว เจอไหม
ยังไม่โดนเลย
มุดแล้วครับมุดแล้วก็ นี่นะโอ้โห ต้องพากันมุดครับ ต้องมุดอย่างเดียวเลยครับ ดูเจ้านี้กำลังจะดึงครับ น้ำแค่คอเองโอ้โห เต็มเหเลยครับไม้ <laughs> เชอเป็นอึบ ดูเจ้านี้ครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะ ดูเจ้านี้ก่อนครับ ว่าได้เยอะนะดูเจ้านี้ก่อนครับ นี่ โอ้โหเจ้านี้ก็15 กิโลแล้วมั้งนี่ ตัวใหญ่ๆนั่นแหละครับ จูดเสียนแมนครับโอ้โห แมนอยู่บ้านไหนอ่ะนี่ แมนอยู่บ้านไหนอ่ะ
บ้านสะพัง
มุดแล้วแมนเสียนแมนมุดแล้ว นี่ทีมงานประเสริฐครับโอ้โหใส่ใหญ่2 โลเนาะ2 โลขึ้นเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่กว่า
นะดูอีกดูอีกโอ้โห อันนี้ยิ่งของแท้เลยครับ3 โลครับนี่ ใหญ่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 
ดูกระชังดูอีก3 ตัว
ครับครับครับผม ทีมงานด่านขุนทดเปล่า ตะเพียนเพียน นะกำลังดึงขึ้นอยู่ครับ นะตะเพียนตะเพียนใหญ่นะ ตะเพียนใหญ่นะเนี่ยใหญ่นะนี่
นี่ไม้เป็น
ตะเพียนมีใส่กิโลครับ ดูเอครับโอ้โหเสียนเอ
เซนมี่เซนมี่
เสียนเอวันไหนนะ วันที่3 มีนา ปากช่อง
ไม้ไม่มีปัญหาพี่ปลาบ่อโล่งๆตะเพียนปลาไหลแท้
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ ไปเจอกันเหมือนเดิม โอ้โหเนี่ยทีมงานเดียวกันครับ ทีมงานเขาใหญ่นะนี่ นี่ตะเพียนมีแต่ไซส์กิโล นี่ครับผู้ช่วยไหลครับนี่ ช่วยไหลเขาใหญ่โอ้ตะเพียนมีแต่ไซส์กิโลเลยครับ กี่ตัวแล้วนี่ สอง อันนั้นก็ไซยงโอ้มุดน้ำแล้วพอเรียกปุ๊บมุดเลย นายติดไหม เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้วครับ นี่สนุกสนานกันจังเลยเนาะตอนนี้ ไตรปิงสระอะไรไตรปิงสระเลย ก็เลยตี
จับปลาแล้วเจอปลาครับลุงลุง
นี่ครับ นี่เริ่มขึ้นกันแล้วครับไซส์มีแต่2 โลครับผมนี่มีแต่2 โลครับนี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่โอ้โหใหญ่ๆนั่นเลยสองมีแต่ไซส์2 โลขึ้นเลย
โอ้ขึ้น2 โลขึ้น
จับดูตัวใหญ่ให้หน่อยครับ นี่ครับ โอ้โห เยี่ยมครับขอบคุณครับผม
ตัวนี้ดิเนี่ย
พากันเริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่
อันนี้ขายวะเนี่ยปลานิ้นน่ะ
นี่ดูดิเริ่มขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเอาตองอันนั้น
นี่
ดูดิครับนี่ ของสายลมครับนี่
ลูก พันปลา
ใหญ่มากยับให้หน่อยครับจับตั้งให้หน่อยครับโอ้โห นี่นะครับ ของคุณสายลมครับผมขอบคุณครับนี่ ครับ
วันว่า
ใหญ่จริงๆ ใส่3 โลเลยครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับผม บรรเจิดเขาใหญ่นะครับช่องนะครับ YouTube นี่ครับ ดูซูมนี้หน่อยครับขึ้นแล้วดูหน่อย นายจับตัวดูให้หน่อยดิ
เดี๋ยวผมจับศพ
นี่
เอานี่ไป
นี่ครับทีมงานไหนนี่
ทีมงานผู้ใหญ่ทำ
ผู้ใหญ่ทำอยู่บ้านไหนฮะนี่
บ้านใหม่บ้านหาร
บ้านใหม่ ในหมู่บ้านสับพัง ขอบคุณครับ
ไอ้เว็บหันหลังเนี่ย ผู้ใหญ่
นี่ครับ
เออ
นี่นะครับทีมงานก่อสร้างผู้ใหญ่ทำ ติดต่อได้ครับ มีงานต่อเติมตรงไหนขึ้นงานตรงไหนติดต่อได้เลยเบอร์โทรมีพร้อม
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเนาะ
ครับผม
เขาเรียกว่าช่วยมาเอาแรงมาส่งแรงก็ว่ากันไปเดี๋ยวงวดหน้าจะทำให้ดีที่สุดนะครับเนาะ
ครับ
จะเอาปลามาปล่อยเยอะๆละค่ะให้พี่น้องได้ปลากันครบกัน
ครับครับ
คือจะปรับปรุงบ่อให้จะขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับ
ทุกคน
ครับผมครับ
เดี๋ยวปีต่อไปค่อยว่ากันครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับ